ข้อสามเขาบอกว่าเขื่อนอ่ามีเขื่อนแล้ว เขื่อนกั้นน้ำกว้างสามสิบเมตรสูงสี่สิบเมตร นะกว้างก็คืออะไรนะยาวใช่ไหม เนาะที่ยาวแนวนอนนะครับ ถ้าน้ำเต็มเขื่อนอ่าน้ำเต็มเขื่อนนะครับก็แปลว่าใช้ความสูงเท่าไหร่นะสี่สิบเมตร จงหาผลต่างของแรงดันน้ำที่กระทำต่อเขื่อนเมื่อเขื่อนตั้งตรง และเมื่อเขื่อนเอียงทำมุมสี่อ่ะหกสิบองศากับแนวดิ่ง ก็แปลว่าเขาอยากรู้ว่าเมื่อน้ำเต็มเขื่อนสองเขื่อนอ่ะสมมติมีสองเขื่อนเพราะมีเขื่อนตั้งตรงกับเขื่อนที่เป็นนะเอียงทำมุมหกสิบองศาถูกไหมครับ นะเขาอยากรู้ว่ามันมีค่าความแตกต่างของแรงดันเท่ากับเท่าไหร่ นะโดยที่ความสูงของน้ำเท่าไหร่นะครับ สี่สิบเมตรนะ นะครับอ่ะเอาเขื่อนอันแรกก่อนนะครับเขื่อนอันแรกเป็นไงอ่ะ นะเขื่อนอันแรกก็มีเป็นสี่เหลี่ยมๆถูกไหม ปึ๊บความยาวอะไรอ่ะ L มีค่าเท่ากับอะไรครับ สามสิบ นะ L เท่ากับสามสิบเมตรเนาะ น้ำน้ำด้านไหนน้ำความสูงของเขื่อนเท่าไหร่นะสี่สิบ นะสี่สิบเมตรนะครับอ่ะใส่พื้นที่ล่างแบบนี้แล้วกัน เนาะโดยที่มีน้ำเต็มไหมเต็มเลยครับน้ำมาเต็มเลยนักเรียน แล้วก็มีแรง ถูกไหมครับก็ถามว่าแรงตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่นี่แหละ ถูกไหมครับแรงนี้เท่ากับเท่าไหร่นี่แหละ กับอีกรูปหนึ่งนะมีเขื่อนเหมือนกันแต่เขื่อนอะไรครับเขื่อนมันเอียงถูกไหมอ้าวเขื่อนมันเอียงเอียงไงอ่ะ อ่ายาวเหมือนเดิมนะครับยาวเหมือนเดิมนะแต่เขื่อนมันเอียงแบบนี้ครับนักเรียน อ่าเขื่อนมันเอียงนะครับเอียงทำมุมกับอะไร ทำมุมกับแนวดิ่งเอาแนวดิ่งตรงไหนอ่ะ อ่าแนวดิ่งตรงไหนครับก็ตรงนี้ใช่ป่ะ นะครับแล้วก็ตรงนี้คือหกสิบ ถูกไหม นะครับ ฐานนี้เนี่ยแล้วก็มีอะไรครับมีน้ำเหมือนน้ำเต็มเขื่อนเหมือนกันนะครับนะใส่องค์ประกอบให้ครบนะ L เท่ากับเท่าไหร่ตรงนี้สามสิบเมตร แล้วก็สูงสี่สิบเหมือนกันเลย น้ำเต็มเขื่อนเลยปุ๊บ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 นะถูกไหมครับ นะแต่น้ำเนี่ยนักเรียนจะเลือกให้มันตั้งแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับนักเรียนถ้าเกิดนักเรียนให้มันลงแบบนี้นักเรียนก็ต้องแตกค่า A นะเช่นนักเรียนบอกให้มันลงแค่แบบนี้ก็ต้องแตกค่า A ฉะนั้นมุมที่เราใช้ก็จะกลายเป็นมุมนี้ถูกไหมเซตา จำได้ไหมครับตอนที่เรา หาสูตรกันอะนะถ้าเกิดนักเรียนใช้แรง F ตรงนี้หมายความว่าตรงนี้ครูก็ต้องใช้สามสิบองศา แทนในสูตรเพราะตอนนั้นเราหากันที่มันอยู่ในแนวนี้ แต่ถ้าเกิดนักเรียนจะแตกค่า A แตกค่า F เอา F เหมือนเดิมในแนวตั้ง เหมือนกับข้อหนึ่งนักเรียนก็ต้องแตกอะไรนะครับ หน้าหน้าขึ้นมา หน้าที่มันเอียงอ่ะให้มันขึ้นมาในแนวตั้งฉากคือแตกแตกพื้นที่ผิวแทน ตอนนี้เราจะแตกแรงกับแตกพื้นที่ผิวใช้สูตรออกมาเหมือนไม่เหมือนกันก็จริงแต่คำตอบต้องออกมาเหมือนกันนะ นะแต่ครูจะใช้สูตรนี้แหละคือตอนที่ครูแตกแรงง่าย นะเพราะว่าครูครูจะใช้สูตรเดิมเลยนะครับอ่ะดูแรกก่อนครับ นะอันแรกครูได้เป็น F เท่ากับเท่าไหร่ครับ มันมีสูตรอยู่แล้วนี่ F มีค่าเท่ากับอะไรครับ เศษหนึ่งส่วนสองโล G L H ยกกำลังสอง ทันไหมครับ นะครูอาจได้มาเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณโลเท่าไหร่อ่ะสิบกำลังอะไร สิบกำลังสามคูณสิบ L ก็คือสามสิบ H ความสูงน้ำก็คือสี่สิบคูณสี่สิบใช่ไหม ใช่ไหมครับ มันยกกำลังสองอ่ะคูณสี่สิบเลย สองตัว ทันไหมเนี่ย ทันนะที่เหลือก็ แค่จับคูณกันเท่านั้นเอง เอาอะไรตัดเดีย สองหนึ่งสอง สองยี่สิบ ถูกไหมครับ ยี่สิบคูณ เอากำลังกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ก็แปลว่า ครูได้เป็นสามคูณสิบกำลังสามเอ้ยยกกำลังสามกับสิบกำลังสี่กลายเป็นสิบกำลังเจ็ด แล้วครูเอาตัวเลขข้างหน้ามาดูไหมครับ สาม สอง สี่คูณสองเป็นแปด แปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่ ฉะนั้นครูจะได้ P F มีค่าเท่ากับยี่สิบสี่ คูณสิบกำลังเจ็ดมีหน่วยเป็นนิวตัน นะครับทันไหมเนี่ย นะจงหาผลต่างของแรงดันมีหน่วยเป็นนิวตันเรียบร้อยแล้ว นะข้อ กรณีที่เป็นเขื่อนหน้าตรง อ่ะต่อไปกรณีที่มันเป็นเขื่อนอะไรเอียงๆบ้าง เอียงๆเราใช้สูตรเลยนะ เศษหนึ่งส่วนสองโล G L H นะความสูงของน้ำยกกำลังสองแต่ถ้าหารด้วยหารด้วยไซน์เซตาด้วย นะเซตาเราใช้เท่าไหร่ครับ สามสิบนะตอนนี้ใช้เซตาเท่ากับสามสิบนะครับ อ่าเซตาเท่ากับสามสิบองศาเพราะว่าเซตาที่เราใช้จะเป็นเซตาที่เขื่อนทำมุมกับแนวนอน จำได้ไหมครับอ่าแทนค่าลงไปเลยเหมือนเดิมเลย นะครับนะก็เหมือนมีข้างบนอยู่แต่หารด้วยอะไรครับไซน์สามสิบเท่านั้นเอง จริงปะเนี่ย ไซน์สามสิบมีค่าเท่าไหร่ครับ หนึ่งส่วนสอง งงไหมไม่งงนะ นะก็หารด้วยครึ่งนึง นะครับนะแต่เราเปลี่ยนค่าอะไรไปบ้างอ่ะ มีค่าอะไรเปลี่ยนไปไหม ไม่มีนะครับนะไม่มีค่าอะไรเปลี่ยนเลยอ่ะลองหาซินักเรียน ก็จะกลายมาเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณ คูณเท่าไหร่อ่ะ คูณสิบกำลังสามเหมือนเดิม คูณด้วย คูณด้วยสิบ คูณด้วยคูณด้วยอะไรอ่ะสามสิบ คูณด้วย h h เท่าไหร่ครับสี่สิบ คูณด้วยสี่สิบ แล้วไซน์ไซน์สามสิบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ ไซน์สามสิบมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง ทันไหมเนี่ย ก็หารด้วยหนึ่งส่วนสอง ถูกไหมครับ ทันไหมทันไหม ไม่งงนะไม่งงนะครับ นะอ่ะเสร็จแล้วทำไงดีต่ออ่ะต่อสิ หนึ่งส่วนสองก็คือสองส่วนหนึ่งป่ะ ใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลสองตัดสองข้างบนก็จะกลายเป็น กลายเป็นไม่มีอะไรตัดเลย งงไหมเนี่ย นะเอาเขียนใหม่ก็ได้หนึ่งส่วนสอง คูณสิบกำลังสาม คูณด้วยสิบ คูณด้วยสามสิบ คูณด้วยสี่สิบคูณด้วยสี่สิบแล้วคูณด้วยอะไรครับ ใกล้คูณใกล้กับคูณด้วยสอง ทันไหมเนี่ย ทันนะก็ตัดตัด นะก็หมายความว่าข้างบน ครูได้ F ออกมามีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ครับนักเรียน นะ ก็สิบกำลังเจ็ดเหมือนเดิม สี่ สี่ สิบหก สิบหกคูณสามได้เท่าไหร่ครับ สิบหกคูณสามได้สี่สิบแปด หาไหมเนี่ย งงนะไม่งงนะ นะก็จะกลายเป็นสี่สิบแปดคูณสิบกำลังไล่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีหน่วยเป็นนิวตัน อ่ะแต่นี้โจทย์ต้องการหาอะไรครับนักเรียน โจทย์ต้องการบอกว่า ผลต่างถูกไหมครับผลต่างอ่ะถ้าเกิดข้างบนกูให้เป็น เอฟ หนึ่ง ถูกไหมครับ เอฟ หนึ่ง ข้างล่างกูเป็น เอฟ สอง ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ผลต่างก็คืออะไรครับนักเรียน ผลต่างคือเดลต้าอะไรเดลต้า F ถูกไหม เดลต้า F นะครับครูก็กลายเป็น F อะไร เอฟ สอง ลบด้วย เอฟ หนึ่ง ถูกไหมครับ ก็จะกลายเป็นสี่สิบแปดคูณสิบกำลังไล่ กำลังเจ็ดถูกไหมครับนะลบด้วยยี่สิบสี่คูณสิบกำลังไล่คูณสิบกำลังเจ็ดนะครับนะกำลังเหมือนกันจับลบกันได้ถูกไหมครับ นะสี่สิบแปดลบยี่สิบสี่ก็ออกมามีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่คูณสิบกำลังไล่กำลังเจ็ดมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับ นะเห็นไหม เขื่อนที่ดีก็คือเขื่อนที่รับแรงได้เยอะก็คือเขื่อนที่มันเอียงๆเห็นไหมครับรับได้ตั้งสี่สิบแปดคูณสิบกำลังเจ็ดนิวตันเนี่ย นะครับนะน้ำสูงเท่ากันแท้ๆรับแรงดันของน้ำได้ตั้งสี่สิบแปดคูณสิบกำลังเจ็ด นะส่วนในแนวตั้งตั้งเนี่ยเลยครับนะรับได้เพียงยี่สิบสี่คูณสิบกำลังเจ็ดนิวตันเท่านั้นเอง นะซึ่งอะไรนะมีแรงกระทำต่อเขื่อนยี่สิบสี่คูณสิบกำลังเจ็ดนิวตัน